เวียดนามเดินผ่านหลังผมไป ผมก็หันไปมองมันก็ยกปืนขึ้นมาจ่อหน้าผมเลย แล้วผมก็สลัดหน้าหลบร้องโอยโดยอัตโนมัตินะพอเสียงปืนก็พรวดมา
วันนี้พบกับวีรกรรมที่บ้านเลางามในสมรภูมิประเทศลาวของพลเรือโทเชษฐ โกมลฐิติ อดีตผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน เดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ราชนาวีไทยได้จัดนายทหารจากกรมนาวิกโยธินในขณะนั้น หรือหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินในปัจจุบัน เข้าร่วมปฏิบัติการลับในประเทศที่สาม หรือในประเทศลาว โดยเปิดรับสมัครนายทหารสัญญาบัตรที่มีร่างกายแข็งแรง และสำเร็จหลักสูตรการรบพิเศษนาวิกโยธิน หนึ่งในกำลังพลเหล่านั้น คือเรือตรีเชษฐ โกมลฐิติ ยศในขณะนั้น ซึ่งต่อมาคือพลเรือโทเชษฐ โกมลฐิติ อดีตผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินนั่นเอง
ผมพลโทเชษฐ โกมลฐิติ อดีตผู้บัญชาการนาวิกโยธินนี่ ผมได้มีโอกาสได้ไปรบในประเทศที่สามคือประเทศลาว ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบ ผมจบ สองศูนย์แปด จบ สองพันห้าร้อยแปด ผมก็สมัครไป สมัครไปรบในประเทศลาวโดยไม่ทราบว่าเขาให้รบที่ไหนด้วยซ้ำไป ผมก็ไปรายงานตัว ปรากฏว่ามีคนที่สมัครไปกับผมเนี่ยสามท่าน เรือโทสุพันธ์สุวรรณสมุทร เรือโทประพันธ์โชติอาภรณ์ แล้วก็ผมสามคน ก็ไปรายงานตัวที่สปกทบ เสร็จแล้วก็ไปตรวจโรคปรากฏว่าตกตกโรคไปคนหนึ่งก็ไปแค่เรือโทประพันธ์โชติอาภรณ์และผมเรือตรีใหม่ๆสิ้นๆเนี่ยพูดง่ายว่าประสบการณ์ในสนามรบอย่างน้อยมาก ผมก็ไปทางสปกทบก็ส่งขึ้นรถไฟไป ไปลงที่พิษณุโลกถูกส่งไปฝึกที่ค่ายศรีเสนาสองคนประมาณเดือนหนึ่งฮะ
เรือตรีเชษฐ์ได้เดินทางโดยรถไฟไปยังจังหวัดพิษณุโลก เพื่อขอรับการฝึกที่ค่ายสฤษดิ์เสนา ตั้งแต่วันที่ สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ กำลังพลที่เข้ารับการฝึกมีจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบแปด นาย ประกอบด้วยกำลังพลจากกองทัพบก สิบหก นาย หน่วยนาวิกโยธินจากกองทัพเรือ สอง นาย ตำรวจพลร่มจากค่ายนเรศวรจำนวน สามสิบ นาย การฝึกในสนามใช้พื้นที่อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกซึ่งเป็นพื้นที่ปฏิบัติการของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ผู้รับการฝึกจึงต้องปฏิบัติตนเสมือนอยู่ในสนามรบจริงๆ รวมทั้งยังเน้นการฝึกในภารกิจการเฝ้าถนน ซึ่งจะต้องเข้าปฏิบัติงานจริงในประเทศลาว การฝึกใช้เวลาประมาณ สามสิบ วัน โดยเรือตรีเชษฐ์ได้รับนามเรียกขานใหม่ว่าสายชน มีภารกิจเป็นชุดเฝ้าถนนเส้นทางสายโฮจิมินห์ ซึ่งเป็นเส้นทางส่งกำลังบำรุงของฝ่ายคอมมิวนิสต์ ซึ่งชุดเฝ้าถนนนี้มีจำนวน ห้า ทีม โดยทีมของหน่วยนาวิกโยธิน มีเรือตรีเชษฐ์ทำหน้าที่เป็น control team มีภารกิจในการวางแผน เตรียมการ ค้นหา ลาดตระเวนทางอากาศ ทิ้งของส่งเสบียง ส่งทีมเข้าพื้นที่ และรับทีมกลับเป็นต้น และแล้วในวันที่ แปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ เรือตรีเชษฐ์หรือสายชน พร้อมกำลังพลทั้งหมดก็ออกเดินทางจากสนามบินค่ายสฤษดิ์เสนาจังหวัดพิษณุโลก ด้วยเครื่องบินลำเลียงแบบ ซี หนึ่งร้อยยี่สิบสาม มุ่งหน้าไปยังปากเซประเทศลาว แล้วชุดเฝ้าถนนทั้ง ห้า ชุด ก็เดินทางต่อโดยเฮลิคอปเตอร์ ไปยังฐานออกตีที่บ้านลาดเสือทันที
ฝึกเสร็จก็ส่งขึ้นเครื่องบินไปลงที่ตอนนั้นเพิ่งรู้ว่าไปประเทศลาวเขาไปลงที่ปากเซปากเซตอนนั้นก็เขาแบ่งชุดแล้วชุดที่ผมไปเป็นชุดรวมกับฐานบกด้วยมีฐานบกฐานเรือพลทหารอาวุโสทั้งหมดเลยครับผมเนื่องจากอาวุโสน้อยชุดควบคุมการปฏิบัติอยู่ที่ปากเซมีหน้าที่ในการควบคุมวางแผนวางแผนควบคุมการส่งกลับลาดตระเวนทางอากาศปฏิบัติงานร่วมกับฝรั่งในการเลือกพื้นที่ส่งลงเลือกพื้นที่รับกลับอะไรต่างๆชุดของเราเป็นชุดเฝ้าถนนนะครับมีทั้งหมดห้าทีมนะครับก็ปรากฏว่ามีทหารเรือหนึ่งทีมพี่ประพันธ์ใช้ชื่อว่าวาลินผมได้โชว์ชื่อเขาว่าสายชน
ภารกิจของชุดเฝ้าถนนนั้น จะต้องทำการลาดตระเวนค้นหาข้าศึก บนเส้นทางสายโฮจิมินห์ เฝ้าตรวจหาข่าว เกี่ยวกับจำนวนกำลังพลของข้าศึก ชนิดและจำนวนยานพาหนะ ห้วงเวลาที่ตรวจพบ ความเร็วในการเคลื่อนที่ เพื่อรายงานให้กับหน่วยเหนือทราบเป็นข้อมูล ในการส่งเครื่องบินเข้าโจมตีสกัดกั้น และทำลายการส่งกำลังของข้าศึก บนเส้นทางสายโฮจิมินห์ต่อไป เรือตรีเชษฐ์พร้อมกับชุดเฝ้าถนนได้รับคำสั่งให้ออกเดินทางไปยังพื้นที่เตรียมพร้อมบนที่ราบสูงโบโลเวนโดยเครื่องบินปอร์เตอร์ แล้วเดินทางต่อด้วยเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์จอลลี่กรีนไปยังพื้นที่ส่งลงเพื่อเริ่มปฏิบัติภารกิจชุดเฝ้าถนน ซึ่งอยู่ทางด้านขวาของแม่น้ำเซกอง ห่างจากถนนสายโฮจิมินห์ประมาณ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตร
การทำงานในชุดเฝ้าถนนเนี่ยอันตรายมากเนื่องจากว่าจุดส่งลงต้องจุดห่างจากเส้นทางโฮจิมินห์ประมาณห้ากิโลพอจุดที่ลงไปก็จะถูกรบกวนโดยเวียดนามตลอดเวลาเลยนะครับเพราะฉะนั้นทุกชุดที่ลงไปไม่เกินสองวันจะถูกโจมตีหมดโจมตีแตกหมดแตกหมดไม่มีชุดไหนเข้าถึงถนนเส้นนี้เลยนะครับชุดเฝ้าถนนของเราชุดนี้ก็เลยต้องเปลี่ยนภารกิจรวมสองชุดเป็นชุดเดียวเป็นเป็นชุดเฝ้าถนนบ้างเป็นชุดชุดโจมตีเป็นชุดลาดตระเวนลำน้ำบ้างชุดของพี่พันธ์โชติยพร ก็เป็นเป็นชุดซุ่มโจมตีสามารถจะเข้าถึงเส้นทางโฮจิมินห์ได้ท่านก็ประสบความสำเร็จสามารถโจมตีได้เสร็จแล้วก็พอการรบไปได้อีกสักเดือนสองเดือนก็มัน จำเป็นจำเป็นต้องล้มภารกิจชุดเฝ้าถนนของชุดนี้อ่ะชุดนี้ก็คือชุดสตาร์รัสชุดเดิมของทหารบกคือชุดสตาร์ไลท์ชุดผมก็ต้องล้มเลิกไปชุดผมก็ต้องแยกไปเป็นทำงานชุดอื่นที่อื่นไป
ต่อมาในเดือนสิงหาคม เรือตรีเชษฐ์หรือสายชน ได้รับคำสั่งให้ไปปฏิบัติหน้าที่เป็นหัวหน้าทีม เก้าสอง ซึ่งเป็นหน่วยปฏิบัติการข่าวลับ อยู่ในพื้นที่ของลาวฝ่ายกลาง มีหน้าที่ในการหาข่าวการปฏิบัติการของข้าศึก รวมทั้งปฏิบัติการจิตวิทยา เพื่อดึงลาวฝ่ายกลางให้เข้ามาเป็นฝ่ายรัฐบาล อีกทั้งยังทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาทางทหารให้กับทหารลาวฝ่ายกลางอีกด้วย ทีม เก้าสอง มีที่ตั้งอยู่ที่บ้านเลางาม โดยรับหน้าที่ต่อจากร้อยเอกฉลองชัยแย้มสะโส หรือหัวหน้าแชล่ม โดยทีม เก้าสอง ของเรือตรีเชษฐ์นั้นมีกำลังพลสองนาย คือตัวของเรือตรีเชษฐ์เอง และจ่าสิบเอกสุวรรณสมวรรณเป็นรองหัวหน้าทีม
ผมเองก็ส่งไปเป็นหัวหน้าชุดทีมเก้าเก้าสองทีมเก้าสองอยู่ที่บ้านเลางาม บ้านเลางามเป็นบ้านที่อยู่ห่างจากปากเซประมาณหนึ่งร้อยกิโลเป็นหมู่บ้านซึ่งอยู่ในพื้นที่เสี่ยงอันตรายนะครับ ภารกิจของหัวหน้าทีมเก้าสองคือผมเนี่ยหนึ่งหาข่าวสองดึงลาวฝ่ายกลางให้มาเป็นฝ่ายลาวคือผมลงมาอยู่ในในพื้นที่ของนักรบรบฝ่ายกลางนักรบของฝ่ายกลางคือพันโทถันเป็นกรมส่งอากาศมีสามกองพันมีหนึ่งร้อยปืน
ภารกิจของทีม เก้าสอง คือต้องทำการฝังตัวอยู่กับทหารลาวฝ่ายกลาง ซึ่งตั้งฐานที่มั่นอยู่ที่บ้านเลางามแห่งนี้จำนวนหนึ่งกรม คือกรมทหารราบอากาศที่ แปดสิบสอง มีพันโทถัน นายทหารลาวฝ่ายกลาง เป็นผู้บังคับการกรม กรมนี้มีกองพันทหารราบอากาศจำนวน สาม กองพัน และกองร้อยปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร จำนวน หนึ่ง กองร้อย ซึ่งมีปืนใหญ่จำนวน สอง กระบอก บ้านเลางาม เป็นหมู่บ้านเล็กๆมีประชากรไม่ถึง ห้าสิบ หลังคาเรือน อยู่ห่างจากเมืองปากเซไปทางตะวันออก ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร การเดินทางจากปากเซต้องใช้เวลาเดินทางตามทางเกวียน หกถึงแปด ชั่วโมง เป็นเส้นทางที่อันตรายมาก เนื่องจากมีพื้นที่บางส่วนอยู่ในเขตยึดครองของฝ่ายตรงข้าม ส่วนการเดินทางโดยอากาศยานใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที ที่บ้านเลางามจะมีสนามบินขนาดเล็ก ซึ่งก่อนที่เครื่องบินจะล่อนลงทุกครั้ง เจ้าหน้าที่ลาวภาคพื้นดินจะต้องปูผ้าเพื่อเป็นสัญญาณบอกฝ่าย เรือตรีเชษฐ์หรือสายชน ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่บ้านเลางามเป็นเวลาประมาณ สี่ เดือน ก็ถูกทหารเวียดนามเหนือบุกเข้าโจมตีในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ
ผมเผอิญผมไปปลูกกระท่อมอยู่ที่ใกล้ๆกับร้อยปืนผมก็นอนนอนอยู่ใกล้ๆเป็นสนามบินเล็กๆซึ่งสนามบินนี้ถ้าขึ้นมาแล้วตอนจะลงจะต้องมีการบอกบอกฝ่ายเพราะอันตรายมากข้าศึกมันล้อมอยู่สี่กิโลนะไปจะไปไหนก็ต้องบอกกันผมก็ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าทีมที่นั่นกับพันโทถันกรมส่งราบอากาศนะก็ภารกิจอย่างที่เรียนไปแล้วครับตอนนี้ผมเรียนอยู่ถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาผมก็คุยกับลูกน้องระหว่างที่เดินไปช่วยชาวบ้านเขาจัดงานบุญวันปีใหม่ก็บอกว่าเขาจ้างเรามานอนตายนะก็ไม่เป็นไรผมบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ถึงที่ก็ไม่เป็นไร ผมก็นอนซีกหนึ่งพนักงานวิทยุนะผมนอนซีกขวาหนึ่งซีกซ้ายมี อาร์ สี่สองข้อสองอยู่ตรงกลางผมคนหมุน แล้วแล้วก็ลูกน้องคนส่ง
ในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ เรือตรีเชษฐ์หรือสายชน ได้บันทึกถึงเหตุการณ์ในคืนนั้นว่า วันนั้น วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ไปช่วยเตรียมงานทำบุญขึ้นปีใหม่ของวัดในหมู่บ้าน ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้า ร้อยสิบเอ็ด ตั้งแต่เช้าจนเรียบร้อยเดินกลับถึงที่พักประมาณสี่ทุ่ม ที่พักของผมเป็นกระท่อมเล็กๆแบ่งเป็นสามช่องช่องกลางเป็นที่ตั้งเครื่องมือสื่อสารและเครื่องปั่นไฟ จี เอ็น ห้าสิบแปด ช่องซ้ายขวายกแคร่ไม้ไผ่ขึ้นมาเป็นที่นอน กระท่อมของผมอยู่ใกล้กับกระท่อมสื่อสารลาวและสนามบินเล็กของบ้านเลางาม เมื่อวานนี้ฝ่ายตรงข้ามได้เข้ามาปฏิบัติการรอบๆพื้นที่บ้านเลางามมีการปะทะกับทหารรัฐบาลเกือบตลอดวันเสียงปืนได้ยินถึงบ้านเลางามชัดเจน จริงอย่างสุวรรณพูดฝ่ายตรงข้ามใช้เวลาเดินไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงก็ถึงหมู่บ้านเลางามแล้ว ก่อนนอนผมตรวจดูประตูไม้ไผ่ตรงช่องกลางที่ผูกกระป๋องเปล่าไว้เตือนภัยว่าอยู่เรียบร้อยดี กราบพระอาราธนาพระทุกองค์ที่แขวนคอตรวจปืนปสบแปดสิบเจ็ดและเป้รบปืนพกหนึ่งกระบอกอาหารแห้งสามวัน
ผมก็นอนหลับไปก็ปรากฏว่าพอพอตีหนึ่งก็ได้ยินเสียงระเบิดตึ้งขึ้นมาผมลุกขึ้นมาตะโกนบอกบอกเฮ้ยไป ก็ออกข้างนอกไม่ได้เพราะว่าข้างหน้ายิงทั่วไปหมดแล้ววิธีมันคือพอระเบิดระเบิดส่วนกลางแล้วมันจะมาซุ่มอยู่หน้าท่อมหมดใครวิ่งหน้าท่อมมันนี่ยิงหมดเลย ก็สื่อสารอยู่ข้างๆผมว่าสิบสองคนตายเรียบผมก็ไม่ออกบอกตะโกนบอกลูกน้องบอกข้างหลัง พอออกมาจากข้างหลังปั๊บก็ถามว่าปืนอ่ะปืนบอกปืนเฮ้ยปืนหลุดมือปกติผมไม่มีปืนอยู่ติดตัวอยู่หลุดมือ ก็จะเข้าไปเอาพอเขาเอาว่ามีระเบิดขว้างมาข้างหลัง ผมกับลูกน้องสุวรรณสมวรรณ สื่อสารกระจายไปคนละทางผมก็คลานไปสู่เข้าบังเกอร์บังเกอร์หน้าท่อมบังเกอร์หน้าท่อมซึ่งเป็นขุดขุดไว้ผมก็ไปนอนหมอบที่นั่น นอนหมอบที่นั่นก็ปรากฏว่าสักพักหนึ่งก็มี เวียดนามเดินผ่านหลังผมไปหัวนิ่งเนี่ยเสร็จแล้วก็ปรากฏว่าสามคนย้อนเดินย้อนกลับมา ย้อนกลับมาเขาเดินมาจ้องมองให้ก็มีมีคนบอกว่ามีคนหลบอยู่ข้างหน้าคนหนึ่งพอเดินกลับมายืนจ้องอยู่ พอผมหันหันในนี้หันเจอหน้าอาก้านี่มัน เสียวเสียวเสียวหน้าผม ผมว่าเสียวมากผมเลยว่าเฮ้ยเฮ้ยยอมแพ้มันยกปืนมันก็ยกปืนขึ้นมาจ่อหน้าผมเลยแล้วผมก็สลัดหน้าหลบ สลัดหน้าฟุบกับข้างเราแล้วผมก็ร้องโอยโดยอัตโนมัตินะพอเสียงปืนก็พรวดมา ก็กลุ่มศูนย์นั้นมันอยู่ใน ลงที่ปากหลุมหมดผมผมช็อกไปประมาณสัก สักยี่สิบนาทีได้ผมว่ามือคำทำเอ๊ะเราไม่เป็นไรนี่ค่ะ พอเราไม่เป็นไรว่าผมก็คลานออกมา อ้อมอ้อมเนินเล็กๆนะป่าสาบเสืออ้อมมาสักห้าเมตรแล้วมาซุกนอนอยู่ตรงนี้เพราะว่าไอ้ไอ้บังเกอร์เนี่ยมันเปิดเผยเปิดเผย แล้วมันอยู่อยู่ใกล้ท่อมผมผมก็นอนที่นั่นแล้วก็นอนมองอยู่มันก็ยืนขึ้นทั่วหมดคือมันวิธีมันคือปืนคอลงคลังหมดบกกลมหมดแล้วเสร็จแล้วก็เข้ามายิงหมดเลยตายผมได้แต่นั่งมองจนทั้งเช้า
เรือตรีเชษฐ์หรือสายชนได้บันทึกถึงเหตุการณ์ว่า วันรุ่งขึ้นมีทหารมาที่บริเวณนั้นหลายคนไม่ทราบว่ามาทำอะไรผมมองไม่เห็นแต่มีเสียงคนร้องคล้ายคนได้รับบาดเจ็บ สองสาม ครั้งสักพักก็กลับออกไปตอนสายๆมีทหาร สองสาม คนมาค้นที่กระท่อมผมได้ปืนและเสบียงที่ผมมีอยู่
พอสายๆก็จะมีมันมาค้นกระท่อมผมมันก็บอกว่าเป็นกระท่อมครูไทยค้นลิ้นจี่กระป๋องค้นปืนค้นอะไรแล้วมันก็มานั่งกินตรงบังเกอร์ผมอะห่างผมสักสามเมตรได้มันมี ไอ้ต้นไม้พาดอย่างนี้แล้วบังเกอร์อย่างเงี้ยเสร็จแล้วผมก็ผมก็นอนนิ่งอยู่นะก็มันกินกินเสร็จแล้วมันมันก็ไปตอนนั้นก็ฝ่ายรัฐบาลก็ส่งทีที่ยี่แปดไปมาบอมเพราะมันตั้งป้อมปืนอยู่ห่างจากผมประมาณสักสามสิบเมตรบนเนินเล็กๆผมก็ภาวนาอย่างเดียวอย่าให้มันทิ้งนาปาลงมาแล้วกัน
ตลอดวันฝ่ายตรงข้ามพยายามเข้าตีฐานที่ตั้งของปืนใหญ่หนึ่งร้อยห้าของกรมซึ่งอยู่ห่างจากกระท่อมผมไปทางตะวันตกประมาณสองร้อยเมตรแต่ไม่สำเร็จทหารของกองร้อยปืนใหญ่ใช้อาวุธทั้งปืนเล็กและปืนใหญ่ต่อสู้เพื่อป้องกันฐานที่มั่นของตนเองอย่างเหนียวแน่นเป็นหน่วยทหารหน่วยเดียวของกรมทหารราบอากาศที่แปดสิบสองที่รักษาที่มั่นได้ กองพันทหารราบอากาศสามกองพันแตกหมด ผู้บังคับกองร้อยทหารปืนใหญ่หนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตรของลาวจบการศึกษามาจากลพบุรีนำทหารออกวิ่งทุกเช้าร้องเพลงปลุกใจเป็นภาษาไทยทหารมีระเบียบวินัยดีมากมีการจัดระเบียบในฐานปืนเป็นอย่างดีครอบครัวอยู่ในฐานทั้งหมด
ตอนบ่ายได้ยินเสียงร้องร้องโอยมาห่างไปจากผมมาสักร้อยเมตรได้อยู่แถวแถวสามมิลนะสามมิลเล็กๆอ่ะพอพอกลางคืนกลางคืนผมนอนยาไออย่างเดียวเพราะอากาศมันเย็นมากวันที่สามสิบเอ็ดธันวาแล้วผมก็นอนนิ่งอยู่พอเช้ามันถอนตัวผมก็มาเอ๊ะมันถอนตัวท่าทางมันจะถอนตัว แล้วก็พอสักสายๆสักเจ็ดโมงเช้าก็จะมีรถรถถังจากฝ่ายรัฐบาลมาจากปากเซเนี่ยวิ่งเข้ามามันเข้าไปที่พื้นที่คืนผมผมก็ได้ได้ได้ยิน ได้ยินเสียงเสียงสั่งการเนี่ยเป็น นายทหารซึ่งเคยเล่นเหมือนตั้งกับผมแถวนี้ มันเลยออกมาเขายังบอกว่าเฮ้ยหัวหน้าอยู่ได้ยังไงทีเนี้ยมาถามเจอสุวรรณมันบอกไม่เจอผมก็รีบรีบไปดู ไปค้นดูก็ปรากฏว่าพอสุวรรณหนีไปเกิดเกิดจะออกรามินแล้วแต่ถูกยิงหนึ่งนัดนี้ตายคาที่เลย
ผมกลับมาที่กระท่อมซึ่งพังหมดของใช้ถูกยึดไปหมดเครื่องมือสื่อสารถูกระเบิดพังยับทั้งตัวเครื่อง เอ เอ็น จี อาร์ ซี เก้า และเครื่องปั่นไฟ จี เอ็น ห้าสิบแปด ส่วนกระท่อมสื่อสารลาวพังเช่นกันทหารสื่อสารนอนตายหน้ากระท่อม สามถึงสี่ คน จากนั้นผมก็ออกเดินค้นหาสุวรรณตามทิศทางที่ได้ยินเสียงห่างจากกระท่อมประมาณหนึ่งร้อยเมตรสุวรรณนอนเสียชีวิตอยู่ในคูสนามรบของสนามบินถูกยิงด้วยปืนอาก้าหนึ่งนัดบริเวณหน้าอกผมจึงย้อนกลับมาตามทหารลาวฝ่ายกลางมาช่วยหามร่างของสุวรรณไปไว้ที่ต้นไม้ข้างสนามบิน
นะผมก็เลยเอาศพมาช่วยกันบอกให้ช่วยขนศพหน่อยผมก็เขาบอกให้ ยูไปบอกที่ปากเซที่ว่าเจอสายชนแล้วพอเขาวนมาตอนท้ายสายเขาวนมาหามุม เห็นแต่ท่อมผมพังแล้วพอทางนี้ส่งไปเขาเลยจะมารับแต่ก่อนจะมารับได้ก็อีกวันหนึ่งห้าโมงเย็น เขาเอาห่อมารับ เตรียมข้าวมาให้ผมเสร็จแต่ผมทานไม่ลงนะฮะ พอกลับไปถึงปั๊บหัวหน้าทีมก็ ท่านก็เอาข้าวผมกินไม่ลงแล้วครับขอกาแฟอย่างเดียว แล้วขอนอนท่านอุตส่าห์มาดูผมผูกข้อไม้มือผมพอเช้าก็มีส่งทีมมาดีบรีฟว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นยังไง แล้วก็ ส่งผมเข้ากรุงเทพผมมางานศพลูกน้องเขาส่งลูกน้องไปแต่พอตอนเย็นวานแล้วก็ เสียดายเพราะลูกน้องผมนะ จ่าสิบเอกสุวรรณสมวันนี่เป็นพนักงานที่ดีมาก แล้วก็พอเสร็จแล้วก็ได้ได้ได้พันตรี
เรือตรีเชษฐ์หรือสายชนได้บันทึกว่าผมได้ไปงานศพของสุวรรณที่วัดโสมนัสบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าของญาติมิตรผมได้นำสร้อยพระและแหวนหางช้างมอบให้กับญาติของสุวรรณท่ามกลางน้ำตาของทุกคน นรชาติวางวายมลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา เรื่องนี้เป็นเพียงเหตุการณ์ในชีวิตตอนหนึ่งของผมเท่านั้น ข้อบกพร่องที่มีอยู่ ผมขอรับไว้แต่เพียงผู้เดียว หากความดีของเรื่องนี้พึงมีอยู่บ้างและความดีที่ได้รับจากการรบนอกประเทศครั้งนั้นผมขอมอบให้พันตรีสุวรรณสมวรรณเพื่อนร่วมรบของผมณสมรภูมิบ้านเลางาม สายชน เรือตรีเชษฐ โกมลฐิติหรือพลเรือโทเชษฐ โกมลฐิติ
นาวิกโยธินเนี่ยเราเราฝึกเราจะรบยังไงเราฝึกอย่างนั้นนะเชื่อมั่นผู้นำนำดีก็ตามดีนาวิกโยธินนี้จะเชื่อความเป็นผู้นำมากสิ่งที่ผมมอบให้กับทุกคนคือว่าเราอย่าเอาเปรียบเขาถ้าเราไม่เอาเปรียบเขา เขาจะรักเราอยู่ได้ แล้วก็ที่สุดคือเราทำงานเต็มขีดความสามารถบนรากฐานความซื่อสัตย์ที่ผมจะฝากไว้คือว่าทหารของเราเป็นทหารของชาติเรารบเพื่อชาติอย่างแท้จริงสมคำที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านเคยกล่าวว่าทหารศึกเป็นผู้มีเกียรติเป็นผู้เสียสละประโยชน์ส่วนตนและส่วนตัวเพื่อประเทศชาติอย่างแท้จริงขอให้ทหารศึกรักษาความดีอันนี้ไว้ ยิ่งยืนนานครับ